สวัสดีครับ ผมเคนพร้อมหลังผ่าครับสำหรับท่านที่ต้องฟื้นฟูในระยะยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะสโตรกสมองขาดเลือดหรืออื่นๆ ที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเราควรใช้อุปกรณ์ชนิดไหนในการช่วยประคองเดินดี ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำอุปกรณ์ช่วยประคองเดินสำหรับผู้ที่ต้องฟื้นฟูในระยะยาวครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับสำหรับบุคคลที่ต้องการใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเองค่อนข้างนานนะครับ อย่างในกลุ่มของภาวะสโตรกหรือว่าในกลุ่มสมองขาดเลือด หรือว่าในกลุ่มของสมองที่มีเลือดออกในสมองนะครับ และการประคองเดินเนี่ย ยังเดินได้ไม่เต็มที่ การเดินในช่วงระยะแรกเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของ walker เพื่อประคองได้ก่อน หลังจากนั้นในการฝึก balance เนี่ยหรือการทรงตัวเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของ axillary crutch ในระยะหนึ่ง แต่ในกลุ่มของปัญหา axillary crutch คือบางทีเราประคองไม่ได้และอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของรักแร้หรือข้อมือเพราะมีแรงกระแทกค่อนข้างสูงนะครับ ในกลุ่มนี้เราอาจจะใช้ในกลุ่มของ forearm crutch เพื่อใช้แรงแขนทั้งแขนในการประคองเพื่อลดการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในกลุ่มของข้อมือหรือมือหรือศอกนะครับเพราะจะรับน้ำหนักมากขึ้นทำให้ในกลุ่มนี้ระยะยาวอาจทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง หรือการข้อมือเสื่อม หรือข้อศอกเสื่อมได้ในรายที่ต้องประคองตัวในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับ ในกลุ่มนี้ใน forearm crutch เราก็จะช่วยได้เพราะว่ามีแรงสปริงในตัวลดแรงกระแทกสะสมนะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บของข้อมือข้อศอก ลดอาการเสื่อมของข้อมือข้อศอก หรือการบาดเจ็บที่ตรงบริเวณรักแร้ได้นะครับ จากการใช้ในตัวของตัว axillary crutch นะครับ ซึ่งในตัวของ forearm crutch เนี่ยก็ในตัวแบบมีสปริง กับไม่มีสปริงเนี่ยในกลุ่มนี้พอเราใช้ระยะนานๆมันก็มีความเสื่อมของอุปกรณ์ได้เนี่ยในกลุ่มนี้เราอาจจะใช้ในกลุ่มของตัวทดแทน หรือว่าในกลุ่มของอุปกรณ์อะไหล่เสริม ในการบำรุงของอุปกรณ์เราไปเพราะว่าในกลุ่มของที่ใช้เกิน สอง ปี สาม ปีเนี่ยจะมีการซ่อมบำรุง ส่วนในกลุ่มของ forearm crutch ถ้ายังปวดมืออยู่เราอาจจะใช้ในตัวของเทปพันมือที่พันไว้กับตัว forearm crutch หรือในบางรายก็อาจจะไปพันในกลุ่มของ axillary crutch ประคองตัวได้ระดับหนึ่งนะครับ
สำหรับบุคคลท่านใดนะครับที่ต้องฟื้นฟูตัวเองในระยะยาว สามารถลองใช้วิธีการเหล่านี้ได้เลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการใช้ forearm crutch แบบในคลิป สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้ออุปกรณ์ได้เลยนะครับ และส่วนท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ